ดำเนินชีวิตไปไปประมาณ
ครับ
เขาสิแทรกซึมดอก พวกเฮาถ้าแม่นพุทธแท้สว่างสงบแล้วมีเมตตาดอกซอยเหลือไปซอยเหลือมาเอ๊ะกลุ่มนี้คือดีแท้
ครับผม
กูเข้ามา
เขาไม่
เองดอก
ครับ
จังซั่นล่ะ บ่หาแต่ไปบังคับ มันยกขึ้นเป็นศาสนาประจำโชคน้ำชาติอิหยัง
โอ้ถ้าเขียนอะไรก็ฆ่ากันอันนี้แหละเนาะเขียนลงไปในรัฐธรรมนูญถ้าเขียนให้ฆ่ากันได้เนาะ
บาด บาดนี้สิเอาธรรมยุทธ์กับมหานิกาย ว่าเป็นต้นฉบับด้วยกัน
ครับ
นี่แหละมันสิฆ่ากันเองซะก่อนผู้อื่นบ่ทันฆ่าเขาสิเบิ่งซะก่อน
ฆ่ากันเอง
<laughs> จักว่าล่ะเขาเบิ่งไอ้กำลังมันหน่อยเลยเมียนแน่ตัว บัดนี้เจ้าของสิตายเหลือน้อยเราจึงมาร่วมกันสู้ มันบ่จบดอก มันต้องไปเลือก แบบลักษณะว่ายกขึ้นมาดอก
ครับ
เห็นบ่มันไปฮอดประเทศอูกันดาล่ะหลวงพ่ออัน ธรรมลักขิตะ เมื่อกี้เขาสิมีศาสนาหยังเขาถือผีเต้นดงๆเด้งๆอยู่ เดี๋ยวนี้อรหังธรรมาแล้วสวดมนต์แผ่เมตตาก็เป็น <laughs> ฝนตกต้องตามฤดูกาลอาหารการอยู่กันกินบ่อึดมันแปลกบ่ล่ะ ถ้าจิตใจคนมันสงบ ดินฟ้าอากาศบ่ฮ้อนคนบ่จากใดคนบ่ลักคนบ่ตีคนบ่ฆ่า เออพื้นถิ่นแถวพื้นนี่นั่นมันก็สงบลงคือกัน มันก็เกี่ยวทั้งนอกทั้งในดี เออ ภูมิเทวดารุกขเทวดาหรืออากาศเทวดาที่อยู่แถวนั้นเขาก็ ซึมซาบได้ความสงบจากพวกนี้มันคือพวกเขาสงบ เขาก็สงบคือกัน ได้เป็นบ่ดิ้นรนไปมันบ่เมื่อบ่ดิ้นรนไปแล้วธรรมชาติบ่ถูกทำลายฝนฟ้ามันก็ตกลงมาตามฤดูกาลตัวธรรมชาติมันก็เกิดขึ้นของมันนะ ตะกี้หาขายของใครของมันขุดเอาดินน้ำมูกน้ำมัน เออแร่ทงแร่ธาตุต้นไม้ไงเอา เออบัดนี้เออแค่อยู่ กินไปวันๆนี่นะเนี่ยมันลดลงบ่ละบัด ธรรมชาติก็เพิ่มขึ้นตัวบ่ถูกทำลายจังซั่นแหละ นั่นแหละธรรมะมันก็เห็นง่ายๆของจริงของจริงอยู่ เอาขึ้นเดี๋ยวนี้ฟาดกันเดี๋ยวนี้ เราเบิ่งไป สิไปหาคิด พวกนั้นพยายามเลย เฮ้ย
พวกนึงเขาก็อยากให้แตกกันอยู่แล้ว
แมน
เอ้ยพวกคริสต์อิสลามบอกให้เยซูแตกกันอยู่แล้วแต่ว่าเฮ็ดแตกเลยครับเฮ็ดมา
ถ้าเขาก็ยังสงครามกันเขาเองเห็นบ่ล่ะนั่นน่ะเขาสงครามเขาเองเด้ เฮาก็สิสงครามเฮาเองเด้บัด เจ้าหยุดอย่าไปหาอยู่ซื่อๆคน เออผู้ใด ได้รับแสงสว่างก็หนีซะอย่ามายุ่งเถอะเนาะ <laughs> เออพวกเรารับแสงสว่างก็คือพวกอีเกียให้กินกลางคืนแต่พวกบ่รับธรรมะ แสงสว่างมาให้เสมอกันเด้เนาะ ไม่ได้เลือกสัตว์เลือกคนเด้ธรรมะก็เสมอกันเด้ คนประเทศใดก็ป่วยเป็น สัตว์ก็ยังป่วยเป็นเนี่ยมันสิคำว่าศาสนามีน้ำมันก็ เออมันก็มีในหันแหละ มันก็ต้องการความสงบคือกันเลย พื้นฐานจิตใจของแต่ละคนมันลงเข้าไปในหันเบิด นำความสงบนำความแบบอยากหาอยู่หากินแบบบ่ต้องรบต้องล่าต้องฆ่ากันได้บ่นี่ถึงเด้เบิดทั่วโลกนี่ ฮอดต่างดาวพุ่นล่ะปะ <laughs>
ประทับใจอยู่หรอกครับ ประทับใจครับอยู่
เออมันมันสิไปเรื่อยๆสิพยายาม
แล้วก็อีก อีกคำหนึ่งที่ประทับใจคือ อ่า ทำทำความสงบ ในความวุ่นวาย หาความสงบในความวุ่นวาย
สงบท่ามกลางความวุ่นวาย
อ่าท่ามกลางความวุ่นวายที่ที่หลวงพ่อเทศน์นะครับ ครับประทับใจผมครับนี่แหละคือตัวที่
นั่นแหละคือสิ่งที่เราทำให้มันถึงแท้
ครับ
อยู่ตลาดพุ่นบั้มบั้มบั้มอยู่ก็เรื่องของบึ้มบึ้มตัวเฮาบ่คิดนะ
ถ้า
นั่นแหละสงบนะ
แต่ก่อนผมเนี่ยโอ้
ศูนย์ว่าซั่นบ่
สุดสุดยอดเลยเดี๋ยวนี้ ไอ้แฟนเปิดเบิ่งกันอิหยังก็ หนังเรื่องหยังก็ ผมก็ผมก็นั่งเฮาเดียวกันผมก็นั่งเดี๋ยวนี้บ่หัวซาเลยเบิ่งไปหมู่อเจ้า <laughs> นั่งเลยอเจ้าอิหยังก็ <laughs> บุพเพสันนิวาสเออเขาก็ได้ก็เบิ่งผมกัน สงบดีก็นั่นครับเอาไปว่า
เข้าใจง่ายบ่บัดคำว่าสงบท่ามกลางความวุ่นวาย
ครับ นี่เดี๋ยวผมเลยประทับใจ ถือแบบก่อนสิว่ามันถือแหมมันถือเขาถือเขาห้วย เพิ่นเว้าใส่กูบ่วะ
เอ้า
<laughs>
สงบท่ามกลางความวุ่นวายสงบท่ามกลางเสียงอึกทึกครึกโครมสงบท่ามกลางสิ่งที่มีอยู่
ครับ บ่ครับบ่ได้มารบกวนแล้วตอนนี้คือ ถ้าพุทโธแล้วก็แล้วหรือเบิ่งลมเบิ่งเบิ่งลมในหูดังแล้วแล้วเลย
ได้ แล้วเลย
บ่หัวซาเลย
มันบ่เอามาคิดบ่วุ่นวายเลยเห็นบ่
ครับแม้นได้ยินอยู่แต่แต่ว่าก็ใจใจใจก็บ่บ่วุ่นวายครับ
นั่นแหละมันบ่คิดเห็นบ่มันจบเลยแต่คิดเข้า
ครับ
หลวงหลวงอืมหลวงพ่อค่ะ
มาก็วุ่นทันทีเลย
ให้หลวงพ่อเติมเต็มให้โยมสักหน่อย คือพอ มานั่นปั๊บ มันเป็นขนลุกหมดทีนี้ที่หลวงพ่อบอกว่าให้ส่ง
เออ
ทีแรกโยมกับทั้งอันนี้ทั้งจมูกเอ๊ะมันจะยังไงไปยังไงกันแน่
อืม
ก็คือถ้านั่นให้ให้เราจับเฉพาะอันนี้ ถ้าอันนี้มันเกิดก็คืออาเฉพาะอันนี้ใช่ไหมคะ
มันจะมี เป็นเครื่องประคองความคิดเด้อ
ค่ะ
ลมหายใจกับอุณาโลม
ค่ะ
เออแม้นว่าอย่างอื่นแถม
ค่ะ
ซาบซ่านไปทั่วตัวก็ช่างโยกสั่นไหวก็ช่าง
ค่ะ ค่ะ
หรือจะอิ่มเพิ่มเข้ามาอีกก็ตาม
ค่ะ
เนี่ยจุดที่จับจริงๆนั่นลมหายใจกับตัวนี้กับอุณาโลมเท่านั้นอันอื่นๆแถมอย่าไปใส่ใจ เอาจุดเดียวนี่แหละจุดระวังลมนี่กับจุดนี้อันอื่นๆที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
เกิดขึ้นแถมมันมันแถมขึ้นมา บ่ให้ไปสนใจของแถมอย่างอื่นเอาแต่ลมนี่กับแค่นี้
ค่ะ แค่นี้
เออแค่นี้
ที่มันซ่าๆนี่ก็เพราะรู้เฉย
รู้อันนั้นรู้ รู้เฉยๆรู้สึกตัวนี่นะ
ๆค่ะ
กระทบสัมผัสแค่รู้สึกไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงแต่ง
ค่ะ
อยู่แต่กับลมที่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็สั่งเด้อว่าใครก็ตามอยู่กับลม เนี่ยก็บอกกับตัว บางคนมันตายกระทันหันเนาะ มันบ่ล่ะ คนบ่เข้าใจได้ว่าตายกระทันหันมันหยัง
ผม ผมคิด
คิดที่บ่ออกได้นี่
คิดได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเดี๋ยวผมบ่ไปทำมาก็คือฟัง หลวงพ่อบอกอย่าถิ่มลมอย่าถิ่มลมเบิ่งลมอยู่ในหูดังเบิ่งอยู่นี่แหละครับ
อืม นั่นแหละ คนเฮาบ่ฮู้
หมู่นี้มันสิเกิดของมันเองถ้าเรามีลมครับ
เกิดเอาเองบ่ได้ไปมันมันบ่ได้ไปกำหนดมันเกิดดอก
ครับ
อยู่แค่ลมมันก็มาปรับ
ค่ะบางที
แม่น
ประกันกันไว้โลดน่ะ
แค่เนี้ยมันก็
เป็นเครื่องรับประกันกันไว้ว่าภพเกิดไม่ได้
ค่ะ
เออแต่ว่าอุเบกขาจริงๆมันบ่ขึ้นเด้ถ้าว่าอุเบกขาคือไม่คิดอย่างอื่นคิดแต่ลมนี่แหม
ครับ
คิดถึงแต่ลมเข้าลมออกนี่แหม มันจังเกิดมาดิน่ะตัวนี้นั่นแล้วแค่ซ้ำนี้ถึงอย่างอื่นสิแถมมาโยกสั่นโค้งไว้หยังกระสร้างนั่นน่ะอย่าออกไปคิดอ้าวถูกไหมนี่เห็นบอลออก
ค่ะ
<laughs> อันอย่างนี้ไหมอันอย่างนั้นไหมอัน อิหยังกระสร้างยังว่าลมเป็นหลัก
เออนั่นล่ะ
เนี่ยเพราะนี่
ผมเดียว บ่สิสิตายก็สร้างเพราะเพิ่นบอกให้เบิ่งลมอยู่ในดังเบิ่งในดังแนวเดียวผมก็เข้าเลยล่ะแนวอื่นบ่เกิดเองหรอก
เออ แม่นนั่นแหละเครื่องลั่งนะครับ เครื่องลั่งเครื่องหลอกหรือเครื่องทดสอบเครื่องทดลองว่าเฮาสินิ่งจริงไหมนั่นน่ะ เออเฮาสิหวั่นไหวจริงบ่อย่าออกจากลม มันหวั่นไหวเด้นั่นเอ๊ะนี่ถูกไหมนั่นนะเลยสงสัยไปล่ะนั่นแหละนิวรณ์ก็เลย สงสัยว่าถูกไหม สงสัยว่าอันตรายหรือร้ายหรือดียังก็ว่าไป นั่นแหละนิวรณ์ลมอย่างเดียวมันสิเหาะเห็นบ่หินอยู่น่ะลอยมันตามสังกะสีตกลงมาก็ยังว่าอยู่ซั่น เฮ้ยไปหาคิดมากหยังยังว่า
เออเพิ่นเอาไปคิดมาเบิ่งเบิ่งหูดังเจ้าของ
ไม่ ก็คือหลวงพ่อว่าให้ให้มันทรงไงทีนี้ก็เอ๊ะพอมันขึ้นแล้วทีนี้พอมันนั่นนี่มันก็รู้สึกทีนี้อยากจะทรงนานๆนี่ก็จับเวลา
เนี่ยอยากบ่อยากมันก็ไปล่ะ
มีการ มีการจับเวลา
จับเวลา มันไปจออยู่เวลาพุ่นมันบ่ได้จอในหูดัง
มีการ มีการจับเวลา
พระอาจารย์ครับ อันที่กราบลาด้วยครับมื้อนี้ กลับบ้าน
ปรับทั้งสองเลยบ่
บ่อันมีภารกิจอยู่
หรือ เออ
สิกลับมาใหม่ครับ
เออ เอามืออื่นมือฮื้อนี่เขาก็เอาพระมาส่ง
อืม
ครับครับ คงสิไล่มาเบิ่งกัน
เออเออเออ
ได้จังหวะก็มาอีกครับ
เออ
ครับ
เอารถมาเองอยู่บ่
ครับผม
เอาบ่รถมาย่างไปรถ
เอาเข้ามาเลยครับเข้ามา
นี่ครับ
เข้ามาเด้อ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ครับ
เขาเอาพระมาส่งมือฮื้อนี่มืออื่นเขาออกเดินทางมือฮื้อก็ฮอดจะฮอดเวลาใด
ใช่ครับ
ลมอย่างเดียวนี่คือหลัก
ค่ะ
อันอื่นจะเกิดขึ้นก็ช่างอย่าไปสนคิดกับมัน
ค่ะ
อย่าไปคิดออกถูกหรือผิดหรือจะทรงหรือยังพุ่นน่ะว่าสั้นเสว่าพวกประสาทบ่พวกผู้หญิง <laughs> กับประสาทจริงๆว่าซั่น ลมอย่างเดียวจะเกิดอย่างอื่นอีกที่เกิดขึ้นสิสั้น
ค่ะที่ที่หลวงพ่อบอกเป็นแสงอะโยมเห็นโยมก็ไม่ได้สนใจสว่างอะไรมาโยมก็ไม่สนใจ
ไร เออ
ทีนี้เอ๊ะเราจะทรงให้นานนี่คิดว่าให้มันนานนี่มัน ซ่าอยู่ตรงนี้
มันไม่ได้ไปเอาความรู้สึกอย่างอื่นมานานเอาอยู่ได้ล่มนี่นาน
อาจจะอายุอายุในลมนี่
บอกกันเถียงกัน
มันเป็นตาถึกได้อยู่เด้
ว่ากันเถียงกัน บอกบ่ได้เถียงกันคือเขา
บอกว่าจะจะสอนกันผัวกับเมีย
เออสอนกันบ่ได้ครับ
<laughs> บ่ได้ดอก
แล้วแต่แล้วเมียเดี๋ยวไปถามหลวงพ่อเด้อ
นี่ล่ะเจ้ากรรมนายเวรของแท้ว่าจัก
ถามหลวงพ่อเอาเถอะ
ของแท้
บอกบ่ฟัง
ลูกก็บ่สู้ผัวกับเมียเข้าใจบ่เจ้ากรรมนายเวรของแท้ล่ะนี่ ผู้ใดข้ามกามได้ก็ผู้นั้นตัวอนาคามีแหมแม่นบ่ซั่น
ครับ
ค่ะ
เนี่ยลูกมันบ่นั่นปานใดทำท่ามาล้อกันซื่อๆดอกเอามาอ้างอยากชนะซื่อๆเนาะ
ค่ะ
มันเกิดที่หลัง ว่า จังใดทางนั้น
มาใกล้ๆนะครับเอาผมบ่นี่ดอก
คิดฮอดซื่อๆบ่
พี่หอครับ
อ๋อ
มาเติมพลังครับ
มามาถวายเพิ่นซะ
บ่เอาพุ่นเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นสิเอาขึ้นพระ
ถวายไปแล้วครับถวายแล้ว
เอาไป
เข้าดอก ลมอย่างเดียวนี่ต่างหากอย่างอื่นๆเกิดขึ้นนี่แค่รู้สึกตัวเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่จะทรงนานๆจะทรงเอาความรู้สึกนี่นานๆเด้อทรงลมนานๆมันเป็นเอาเองอันนั้น
ครับ
ค่ะแสดงว่าโยมเข้าใจผิด
ผิดอยู่แล้วก็ยังประสาท เป็นปีแล้วยังประสาทอยู่ นั่น ประสาทเหมือนกัน
ผมบ่คิดเรื่องไหนเด้อหลวงพ่อว่าเบิ่งลมเบิ่งหูดังแล้วผมเบิ่งอิหยังสิเกิดให้มันเกิดถ้าลมมันก็เกิดเข้ามาได้ดอกถ้าเบิ่งลมอย่าหนีจากลมเพิ่นว่าอย่าหนีจากลม ผมเอาหั่นแหละ
ทุกอย่างเกิดหลังจากลม แต่ว่าจะหนีจากลมเด้มันเกิดแล้วก็บ่แม่นว่าสิอุ้ยแสงสว่างนี่เห็นว่าอุ้ยคนหัวลุกทำไงเราจะอยู่ได้นานๆนี่นะ มันบ่ได้คิดหยังมันอยู่กับลมอย่างเดียวมันสินานเอง
คือถ้าเห็นลมมันก็สงบ
สงบล่ะ
ถ้าสงบ อุเบกขามันเกิดขึ้นผมพนั่งเบิ่งคักเอ้ามันอยู่หม้องนี้ตัวมันมันบ่ได้ไปไสมาไสแสดงอุเบกขามันก็เกิดอยู่นี่
เออ
อยู่อยู่อยู่นี่ล่ะอยู่อยู่นำกันนี่ล่ะ
เกิด เกิดอยู่น้ำลมนี่แหละ
เกิดนำกันนี่
น้ำกันพร้อมกันโลด
ครับอยู่นำกันเบิดเลยอยู่นี่ ถ้าเห็นตัวนี้ก็เห็นหมด
มันจะ ไปเห็นเบิด
ครับผม
เท่านั้นหนึ่งไหม ตายในหัวดังบ่ต้องมาเกิดอีก
นั่นล่ะผมเคยเห็นว่า
ซ้ำนี่หนึ่งไหม
สู้ตายในหูดังสู้กับไปหน้าแล้วถ้าว่าสู้ตายในหูดังได้ผมเอาแนวเดียวเนี่ย
เออ ว่าสั้นเสวาเด้อ
เบิ่งแนวเดียวเนี่ย
คนตายกับท่านหันคิดออกว่าบูยังไปดีๆฟ้าผ่าเปรี้ยงตายซ้ำแต่ว่ามันอยู่ในลมได้นี่มันก็บ่มาหรอกแม่
ครับ
เนี่ย จับลมหายใจเอารถส้นกันตูมตายซ้ำไปเลยเด้อ เนี่ยนี่คนบ่เข้าใจตายกับท่านหันพวกเจ้าสิมีโอกาสเตรียมตัวตายบ่นะ
ครับ พวกที่เตรียมตัวตายแห่งได้เปรียบ
เอ้า หนีอยู่นี่เลยมันเตรียมบ่แห้งแล้ว
ครับ อ่า
มันบ่ฮู้เมื่อเจ็บซ้ำ
ครับ
มันเปื้อเปียวโอ้ย เห็นผู้นั้นพาพานั่นได้สิพากูกูจังบ่เจ็บวะ บ่ได้สนเลยว่าผู้ใดสิว่าพาพาตายกะล่ำนั่นนั่นเป็นแนวนี้แหมโอ้ยกูหังมักมันบ่เจ็บนี่วะ
ขี้คร้านป่วย
ข้านป่วยนี่วะ เนี่ยแล้ว ถ้าอยู่กับลมแล้วมันบ่คิดหยังแล้วมันอุเบกขาแล้วมันบ่กล้าก็ไม่มีกลัวก็ไม่มีมันอุเบกขาจังว่าอิหยังสิกระทบสัมผัสรู้สึกเกิดขึ้นหยังก็สร้างมันก็อยู่ของมันจังซั่นว่างๆจังซั่น ความคิดเฮาบ่ไปติดหม้องใดหม้องหนึ่งนะลมมันบ่มีตัวตนให้ไปติดเด้ แม่นบ่ล่ะ ไปคิดถึงบ้านนี่ก็ติดบ้านโลดแล้ว นั่นจังซั่นแล้ว บัดนี้ก็ปรุงแต่งอุ้ยลืมปิดหน้าต่างฝนสาดไหมนั่นไปเกิดแล้วเห็นบ่ซ้ำนั้นนึงเด้ น้อยนี่นึงเด้บ่ได้บ่ได้นานบ่ได้ยากเลยคำว่าภพเกิด เอออุ้ยลืมปิดหน้าต่างก็ปิดแล้วก็อุ้ยลืมล็อกเอาอีก เนาะ อีหลีนั่นแหละพวกประสาทก็เป็นสิอีหลีเด้ จุกจุกจิกจิกแต่ว่าล็อกแล้วแต่ไม่ได้ปิดผ้าม่านเอาอีกแล้ว
หลายคัน
เนี่ยมันหลายคือหยังเด้ธรรมดาเด้เออแต่อยู่ในร่มแล้วมันจะเอาหยังไปคิดตัวนี้ <laughs> ก็บ่มีหม่องหม่องไปติด จิตติดหม่องใดไปเกิดหม่องหันมันแม่นของเพิ่นเบิด นั่นแหละอารมณ์ต่างหากเด้นี่สิ พัดไปก่อนก่อนสิไปฮอดหม่องเจ้าของว่านั่นมันแม่นเด้อารมณ์ความรู้สึกในความพอใจบ่พอใจ เออ คิดถึงคนที่เป็นตาซังดูเอามันสูนใส่เขาวืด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 พอดี ฟ้าผ่าเปรี้ยงตายซ้ำไปนรกเลยเด้นั่นมันบ่ได้ไปฆ่าบักนั่น อีนั่นที่พวกศูนย์เด้นั่นน่ะ อารมณ์ความรู้สึกเฮาพี่เด้ตัวภพแท้ๆมันนั่นน่ะ เออนี่ แปล เอาความรู้สึกแปลคักๆเด้บ่ได้เกี่ยวกับหนังสือเด้นี่ บ่ซั่นสิว่าสีกตำราเด้ สีกตำรา แล้วก็แต่ก็อาศัยตำราและอาจารย์นั่นแหละรู้จักบ่ล่ะ <laughs> แต่ไปฆ่าติดตำราและอาจารย์ประสบการณ์พวกเจ้าเป็นเอาเองพวกเจ้าจะมาฆ่านี่เห็นบ่
ครับ
ถูกไหม โอ้ยนั่นแหละเนาะ
โอ้ยอ่านหนังสือมาก็ตั้งแต่ คณิกสมาธิตั้งแต่ยังเริ่มแรกโอ้ยมีแต่ภาษาบาลี
คณิกะอุปจาระอยู่หั่นอัปปนาต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นโอ้ย
เฮ็ดด้นเฮ็ดเดามาจะว่าจะ
บัดว่าอยู่ในลม แม่บ่ต้องอ่านก็ได้
ครับ บ่ต้องเลย
<laughs> จบแล้วบ่อ่านเลย เฮาฟังมามากแล้วหลายๆอย่างนี่รู้เบิดแล้วความรู้ทั้งหลายใส่เหตุผลลงตัวได้เบิดเกิดมาตายเกิดมาป่วยลงเบิด
ครับ
แต่ว่ามันคือยังศูนย์อยู่นี่แหม
ครับแม่นครับ
เฮ็ดจังได๋สิเศร้าบ่ซั่นเพิ่นสิว่าเบิดรู้สิ้นคิดบ่ อย่าคิดบ่ หม่องสุดท้ายมันก็ไปลงกับคำว่าอสังขตธรรมแปลว่าอย่าคิดทั้งหลายละดีเนี่ย กุศลธรรมาแปลว่าดี อกุศลธรรมาแปลว่าบ่ดีอัพยากตาธรรมานี่แหมนี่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 ลมหายใจนี่แหมเออ สามข้อนี่ก็เอาอัพยากตาธรรมาจบเลย
เอาตรงกลางจบเลย
กลางแล้วไหมจบแล้ว
บ่ต้องเซ่บ่ต้องกลางแบบขอบ
บ่อยู่ในหูดังเลย เออแต่อยู่ในหูดังได้ บ่เกิดเท่านั้น เบิ่งเพิ่นเว้าไว้ชัดเจนชัดแจ้ง
ครับ
คือหยังนี่นะ เออทิฏฐธรรมหมายถึงบรรลุในตอนนั้นเลยคำว่าบรรลุในตอนนั้นแหมมึง
ครับ
เออถ้ามันบ่ได้ตอนนั้นก็ได้บาดตายนี่แหมแต่บ่ได้บาดตายก็ไปตกค้างอยู่อนาคามีนี่แหมที่ธรรมดา บรรลุในตอนนั้นบ่ซั่นตอนบ่คิดแหมเอาแม่แม่นบ่เอา ดับเย็นในตอนนั้นนิพพานในตอนนั้นแหม เออนั่นแหละนิพพิทะแปลว่านิพพานชั่วขณะ เออเจ้าเจ้าสิเฮ็ดได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือเพิ่นบ่นี่แหม <laughs> ง่ายๆนึงเด้ เกี่ยวกับ
มีหลวงพ่อเลยล่ะครับเทศน์มีกำลังใจเฮ็ดมีกำลังใจในการปฏิบัติ
เอ้ยบ่มีลองเบิ่งเลยว่าบ่ซั่นก็บอกไว้ตายโลดแหล้ว <laughs>
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วก็เห็นเฮ็ดแล้วก็ได้
เฮ็ดแล้วก็ได้รู้สึกได้คือเพิ่นว่านี่แหมมันพิสูจน์ได้นี่แหม
ครับครับ เฮ็ดนำเฮ็ดนำที่เพิ่นหลวงพ่อบอก มันก็เห็นอีหลีมันก็ได้อีหลีมันพิสูจน์ได้มันก็
มันก็เชื่อก็
มันก็มีกำลังใจในการเฮ็ดต่อบัดนี้
ก็เชื่อเจ้าของตัวบัดนี้แม่นบ่เพิ่นว่ามามาเอ้ามันเป็นคือเพิ่นว่าเอ้ามันเป็นคือเพิ่นว่าแน่แต่ของพิสูจน์เอาเองล่ะ
ครับ ครับ
พวกบ่เฮ็ดนั่นติมันไปคำนวณเอาจากตำราและอาจารย์ ว่าซั่นสิว่าสิด่ามันหนีบ่ <laughs> จังซั่น มีหยังสิอันเว้า
ครับมามาบอกต่อมาเด้อมาคุยธรรมะให้เพิ่นฟัง
ต่อว่านั่น ให้เพิ่นไปหา
มาใกล้ๆใกล้ๆ
เดี๋ยวพวกผมจะไปหาอาบน้ำบัดนี้จะเตรียมมาสวดมนต์
หม้องนอน
โอ้ย
เป็นไรแล้ว คุยอย่างนี้